พร้อมไหม สู้ไม่สู้ สู้กับแดดไหม
เออ มาดูสิไปแล้วนี่ถือดู
โอ้
แม่นว่าวไร
คือหายแท้
ฮ้อนเฮ้ย
มีเสบียงใช่ไหม ไปเลยลูกไป เอากลับมาทำไม
มาดู
กลับมาทำไม ไปคนเดียว
ขึ้นมาดู
ไปคนเดียวเลย
หวายลำบากผู้เดียวโอ้โหบ่ได้เด้อมากเลย
ลำบากเลยนะ
ลำบากผู้เดียวบ่ได้
เราสองคนกำลังจะไปสู้ชีวิตอีกครั้ง ภายใต้แสงแดดอันร้อนแรง และแรงกล้า ทำไมไม่ลงรถสักทีคะทำไมไม่ลงรถสักทีคะ
ก็
หานาไม่พอเหรอคะ ไปไปหานาก่อน มันใช่ไหมฟางโอ้โหเอาสิขี่รถลงมาอยู่บ่เคยให้แม่ย่างซะ
แล้วก็แม่ลงไปเลย
โอ้ น่าจะใช่อันนี้ละมั้งนี่นั่นละฟางนั่นแหละแหละที่เราพูดนะในที่สุดเราก็เจอนาเป้าหมายอ่าแต่งชุด พร้อมไหม สู้ๆยกนิ้วสู้ๆตุ้มิสู้
โอ้เหนื่อยแล้วอะ
ยังไม่ได้ทำเลย
เหนื่อยแล้วอ่ะ
ว้าทุ่งนาสวยมาก
โอ้เมื่อยเลย
นี่คือกล้าที่เราจะหลบค่ะทุกคนวันนี้เหลืองอ้อยห้อยอยู่นี่แหละอืมท้องฟ้าสวยลม
โอ้ แม่
ฮะ
สู้ๆเด้อ
ฮะ
สู้
ไม่ลงมาบอ
ๆสู้ๆ
มีสปอนเซอร์แล้วไม่ลง ลงมาโด
เสียเหงื่อแล้ว
ฮะ
เสียเหงื่อแล้ว
เสียเหงื่อให้กีฬา
เออ เสียเหงื่อให้ทุ่งนา
ฮะ
เสียเหงื่อให้ทุ่งนา
อืม
ไปสู้ต่อไป เดี๋ยวนั่งดู
สู้ๆฟัง เอาเอาไม้ด่วนคำคมกินนะ สู่ยังเกาะ
โพสต์ตอนเช้าโพสต์มาไหมตอนเช้าตื่นมาเออโพสต์ชีวิตต้องสู้เออ มึงสู้กับไผเออ สู้กับผีบอก
สู่บ่บัดนี้
เมื่อยแล้วโอ๊ยไปดูป่ะ
เที่ยงก็ต้องพักนะคะทุกคนสู้ๆแต่ต้องกินข้าวก่อนฮะ
ผู้สาว ผู้สาว
จ้ากินข้าวก่อนค่ะแซ่บบอกไก่อ่ะเอาไก่ปัดน่องกินไปแล้วลูก
หมดแล้ว วะ
บอกพี่แฟนคือว่าไม่อร่อย
โห
เอาตัวอาหารเที่ยงของสาวออฟฟิศแซ่บบ่สาวออฟฟิศ
ใครนะ
เหนื่อยบ่
อืม
จ้าเถอะตัว
จ้ะจนซีดในปากนะนี่หรอปากจนซีดเบิด
บอก
เอากินแน่นอนนะลูก
ลงมาทำไม
แต่ไม่มีไม่มีซอง
แต่มันขึ้นพี่ไปโลกา
ลงไปก่อนทำไมสิเจ้าก่อนดอก
บาสกวยตีนสบายเถอะเนาะ มามาลงมาลงมา
ระวังกองทัพอันนี้มาที่ดี
อะไร
กองทัพแตน
ไหน
เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ยมันมองเห็นอยู่ด้วยลูก โอ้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 ไม่ไม่กระกระติบข้าวโอ้โหกลับบ้านบอก
บ๊ายบาย ไปล้างตัวตัวเนาะบ๊ายบาย
ไม่รู้